มื่อไหร่ลุ้นจะมีความรักแบบปอนบ้างเนี่ยอะโอน้องโอโ,โอถามว่าเมื่อไหร่จะมีความรักรัก,กไ<ด>ม<า>่ใส่ทำ<า>โอเจ็บหนักจัดตัว <laughs> โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คน じいちゃん